กราบสวัสดีครับเอิมนะชาวไทยอยู่ผมอีกแล้วนะครับ ไอคนเดิมนะครับครับมาเล่นกันนะครับ วันนี้จะมาสอนสร้างบ้าน กันนะครับ เอาเชียเป็นไรวะ เฮ้ยเอาใหม่ฟิล ครับเข้าไปในเซิร์ฟเดิมของเราเลยนะครับ ใช่ไหมไม่ใช่เซิร์ฟเดิมกราบขอโทษด้วยนะครับ มาแล้วนะครับกลับเข้ามาครับกลับมา ก็ได้ห่างหายไปนานนะครับ มาแล้วครับ ครับเข้ามาครับสร้างเซิร์ฟมาแล้วครับก็โดดเลยนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ โอ้รอนานว่ะ ชื่อเครื่องค้าง ชื่อเครื่องค้างเปล่าไม่ได้ค้างนะครับ โทษนะครับ รอดิ นั่นแบบไปไกล เราบอกกันครับน้องเดียวครับน้องเดียว ครับหมดอันนี้กันดีกว่าครับ เล่นเลยครับ โอ้โห ไปครับไปบุกเลย ครับเราจะเล่นแบบโหมดไม่อมตะนะครับ เฮ้ย แกะแกะแบะ แบะนะครับไปไม่ฆ่ามันหรอก หาของกินดีกว่า มีเสียงเพลงขออภัยนะครับใครเปิดเพลงไม่รู้ ชิบชิบชิบ หน้าครับหันหน้าเข้ามองครับ เชี่ยขึ้นไม่ได้ ไม่ได้เล่นนาน เล่นน้ำตกเล่นน้ำตกเล่นน้ำตก ไม่ได้เล่นน้ำตกว่ะ เล่นน้ำตาย เล่นน้ำตกกระโดดตายห่า ขึ้นมาไก่ครับไก่หาของกินครับ ไปทำ นะครับเสียงรบกวนขออภัยนะครับ มีเสียงรบกวนขออภัยนะครับเมื่อกี้นะครับเสียงอะไรไม่รู้ ช่างมันครับ เรื่องผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยนะครับ ไม่น่าสนใจครับ หาของกินกันดีกว่า ไปสร้างบ้านข้างบนเห็นไหมเห็นข้างบนไหมนั่นนั่น
นั่น
ขึ้นไปเลยนะครับ
มดแดงตุ้มเรียกกันใส่ซื้อมาได้หน่วยหัวนั้นหน่วยเทียนนั่น
โอ้ยเงียบๆดู
เทียนนี่เพิ่น
ครับขึ้นไปกันเลยนะครับเมื่อกี้มีเสียงคุยกันนะครับ
โอ้ยโยกหัวตกข้างเลย
เมื่อกี้มีเสียงคุยกันเรียบร้อยนะครับ
แล้วพ่อเขาต้องมาเปิดให้เอาไม่พอนะ เขาจะเอาหลายเรื่องตั้ง
ขึ้นไปเลยนะครับ อะไรไม่สนใจนะครับช่างมันเถอะครับ ขึ้นมาเลยครับ จึ๊บขึ้นมาเลยครับขึ้นมาบนข้างบนเลยนะครับ จะโอ้โหจะสร้างบ้านตรงข้างล่างนะครับซอมบี้ค่อยไม่มี ไม้มีอะไรไม่เป็นไรหรอก มาเลยครับสร้างบ้านใต้ดินนะครับใต้ถ้ำใต้ถ้ำ ไปแหลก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  ไม่ใช่แหลกแหลกแหลก พี่แหลกว่ะ แหลก แหลก EP นี้เสียงมีติดตาม EP 2ครับ สร้างไว้นะครับ เอาไม้ก่อนดีกว่า หนีไปทำบ้านที่อื่นดีกว่า ตรงนี้เหมือนจะไม่ปลอดภัยนะครับ ไม่ค่อยมีเพื่อนเลย แค่เครื่องแหลก เครื่องแหลกนะครับเครื่องแหลกนะครับ
โดดได้
ไปครับโอ้โหเมื่อกี้มีพี่ครับพี่ตะโกนดังนิดหน่อย
ก็
เขาชอบกวนครับ
ไม่บอกนะ
เดี๋ยวฟังเอานะครับ พูดได้นะครับแต่ยังไม่เจอหน้าเฮ้ยมาเฮ้ยมา ดำมาดำ มาดำม้าตาลนะม้าตาลโอ้ ฮีฮี อ้าวทำไมถือได้เนี่ย ฆ่ามันฆ่ามัน ขอพอมาเจอเรา ได้แล้วครับได้แล้ว ทำอะไรทำเตียงนอนอย่างเดียวเลย นี่ฆ่าหมูนะครับแล้วก็ ครับ แป๊บ นี่ทำมาตรงนี้ก่อน ไม่ตกเอ้ยอ่ะ ยอดเฉียดนิดเดียว สร้างแหลกนะครับ ขออภัยนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมติดตาม EP 2ครับครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันนะครับ ขอบคุณที่ มีสมาชิกนะครับ หรือว่ากดติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับขอพลัง นะครับ ให้สมาชิกไปแล้วครับ เอา กลับสวัสดีครับ